ผมสวัสดีชาว creator ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลปาตา บูดีนะครับ นี่ครับสภาพบรรยากาศของทะเลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับ คลื่นค่อนข้างที่จะ แรงนะครับคลื่นค่อนข้างจะแรงแล้วก็จะมีลมแรงนะครับนี่สภาพบรรยากาศของท้องทะเลนะครับ สภาพของท้องทะเลตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วง บ่ายนะครับ ทะเลยามบ่ายนะครับ ก็เดินพามาชมทะเลนะครับ ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ นะครับ เพราะว่า คลื่นค่อนข้างที่จะแรง ครับทุกคนนี่ให้ดูนะครับ สภาพ น้ำทะเล น้ำทะเลของหาดนะครับ หาดดิบูดีนะครับ แหลมโพนะครับ นะครับดูสภาพของคลื่นทะเลนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ว่าจะมาตกปลาก็ตกไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าลมมันแรงนะครับ มันตี ตีไปไม่ถึงนะครับ ตีไปแล้วก็มันพัดกลับมานะครับ นี่เป็นสภาพบรรยากาศของทะเลนะครับ อ่าทางใต้สามจังหวัดนะครับ ปัตตานีนะครับ ตอนนี้เป็นทะเลของปัตตานีนะครับ ดูสภาพสีน้ำนะครับ สีน้ำที่ตรงนี้นั้นเป็นหาดที่สวยงามนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่สามารถที่จะ ลงเล่นน้ำได้นะครับ ถ้าจะเดินให้ดูบรรยากาศนะ เดินชมบรรยากาศนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพบรรยากาศของทะเลนะครับ แรงนะครับลมแรงนะครับ นี่ขนาดที่ฝั่งเรียนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความเหมาะสมเลยเนี่ย ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มาเที่ยวได้นะครับพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ก็จะมีรีสอร์ทมีอะไรเยอะแยะแถวนี้นะครับ ตรงนี้ดูทะเลดูหาดทรายนะครับหาดทรายก็ ค่อนข้าง ลมจะ แรงลมจะแรงช่วงนี้ ก็ให้พ้นหน้ามรสุมนี้ไปหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะมา อ่าเที่ยวนะครับ ลงเล่นน้ำได้ ช่วงนี้ก็ถ้ามาเที่ยวก็ มาได้แค่ดูแค่ทะเลไม่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายมีป้ายประกาศเตือน ทะเลค่อนข้างที่จะ มีลม มรสุมนะครับ เนี่ยครับผมกำลังเดินให้ดูหาดนะครับผมเดินริมริมหาดนะครับนี่ สภาพชายหาด ตอนนี้ก็แวะนะครับ แวะมาก่อนกลับบ้านนะครับ ผมแวะก่อนกลับก็ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ สวัสดีชาว creator ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันใหม่นะครับ